ก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ วันนี้ลุงของเก่านะครับ ก็ ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับ ผู้ที่ก็มาติดตามนะครับฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ก็แตกไปนะครับสำหรับหัวใหญ่หัวรัฐบาล ก็ออมสินนะครับ ก็ออกไปนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องผู้ที่ได้นะครับ ขอให้เป็นบุญก็แล้วกัน นะครับ ก็บุญเท่านั้นที่หนุนนำพี่น้องนะครับ ผู้ที่อนุโมทนามา ก็มีเข้ามีหลุดนะครับเฉียดแต้มไปนะครับ ที่ลุงลงให้นะครับ ที่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ลุงก็ จะเล่าสู่ฟังนะครับ เมื่อคืนนี้ฝันนะครับ ฝันดีนะครับ คงจะเป็นฝันดีก็แล้วกันนะครับ เกริ่นไว้ก่อนนะครับสำหรับหวย ใหญ่หวยรัฐบาลก็ดีนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลหาซื้อก่อนนั่นนะครับ ลุงจะ เล่าสู่ฟังนะครับเล่าฝันสู่ฟังนะครับสำหรับ ตามที่ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ แนวทางแบ่งปันพี่น้องก็เช่นเคยนะครับลุงฝันว่า มีคนเขามาซุ่มทำร้ายก็คือเขาเอาปืนมายิงนะครับ แต่ยิงไม่เข้า ไม่รู้ อย่างไรก็แล้วแต่ฝาก FC พี่น้องนะครับฝันก็คือฝันนะครับ เราสู่ฟังนะครับก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็จะประมาณไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะขอฝากกันไว้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 18 นะครับมกราคมนะครับ 64 ก็เมื่อวานนี้ก็ วันที่ 17 นะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็แนวทางก็เช่นเคยนะครับ ก็ตัวเลขที่ทำนายฝันนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ทำนายฝันเลขเด็ดพี่น้อง จะประมาณไหนอย่างไรนะครับ ก็ฝันว่าเขาเอาปืนมายิงนะครับแต่ยิงไม่เข้าแต่ลุงก็ กระชากปืนกับเขามาได้นะครับปืนก็เป็น38นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็มายิงหนึ่งนัดไม่เข้านะครับยิงลงนะครับของเก่าสามชัยพี่น้องฝันก็คือฝันนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับก็มาติดตาม ก็จะดูที่ตัวเลขทำนายฝันนะครับ เกี่ยวกับ ที่ลุงฝันนะครับ ก็มีคนหลายคนนะครับก็เข้ามาลุมนะครับ จะทำร้ายนะครับ ก็ ไม่ทราบอย่างไรนะครับลุงก็เดี๋ยว ตัวเลขทำนายฝันเช่นนะครับ ก็ลุงฝันว่า เอาปืนมายิงนะครับยิงหนึ่งนัดแต่ไม่เข้านะครับ ฝันว่าลุงฝันว่าถูกยิงก็แล้วกันนะครับ ยิงไม่เข้านะครับ ฝากพี่น้อง FC นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถูกยิงนะครับ หนึ่งนัดแต่ไม่เข้านะครับ ก็ลุงก็ จาก ปืนเขาได้มานะครับ แนวทางแบ่งปันสำหรับตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น ประมาณไหนอย่างไรนะครับ ฝากพี่น้อง FC ไว้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ตัวเลขทำนายฝัน น่าจะเป็นนะครับ ประมาณไหนอย่างไรนะครับ ก็ ตัวเลขที่ได้ ก็เป็น ตัวเลขนะครับ ก็ที่ ตามเลขทำนายฝันว่าถูกยิงก็มี188 108 883นะครับ เลขเด่น8กับ1นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝันก็คือฝันนะครับ ประมาณไหนอย่างไรนะครับ ลุงฝันนะครับทำนายฝันเลขเด็ดนะครับ ก็ ลุงฝัน นะครับ 8 มก64นะครับ <coughs> สำหรับ ก่อนอั้นก็แล้วกันนะครับ หาซื้อกันไว้นะครับก่อนอั้นนะครับ เลขฝันนะครับ ตัวเลขนะครับเด่นที่8นะครับ เด่น8กับ1นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็น1 8 8นะครับ1 0 8 8 8 3นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ2ตัวก็คือ1 8 0 8นะครับ ก็8 8 8 3นะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้หาซื้อก่อนอั้นนะครับ ครับ แบ่งรัฐบาลนะครับ ซื้อไว้ก่อนอั้นนะครับฝาก FC พี่น้องนะครับตัวเลข บนล่างหน้าหลังก็จะประมาณนี้นะครับฝาก FC พี่น้องนะครับ ก็มาติดตามนะครับ เป็นเลขหน้าเลขหลังนะครับ ก็แนวทางนะครับก็คือแนวทางพี่น้อง แบ่งปันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ FC ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับ หวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับ <coughs> ตัวเด็ดเน้นให้นะครับก็ประมาณนี้ฝาก FC พี่น้องผู้เข้ามานะครับ เลขฝันนะครับสำหรับ จะเป็นวันที่ ตัวเลขนะครับ1 พอนะครับ64นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อก่อนอั้นนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ผู้ก็มาติดตาม ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลขทำนายฝันเลขเด็ดนะครับ ที่ลุงฝันนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้ฝาก FC นะครับ ผู้ที่เข้ามานะครับติดตามนะครับ ก็สำหรับลุงลงให้เลยก็แล้วกันนะครับ รัฐบาล ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับฝาก FC พี่น้องไว้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ขอพี่น้องจงโชคดีผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้ร่ำรวยกันแล้วกันสำหรับงวดนี้นะครับคงจะแตกต่อไปนะครับมาซื้อ หวยรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งนะครับ พี่น้องผู้ที่เข้ามาขอให้โชคดีนะครับสำหรับงวดนี้สวัสดีครับ ขออนุโมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับ